เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับวงนี้ดีกว่า ต้องขอบอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาค่ะ เขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จในวงการเพลงมานานแล้วก็ที่สำคัญแต่ละคนเนี่ยทำกันหลายอย่างมาก เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพวกเขานะคะ ขอต้อนรับวง Xer ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ โอ้โห พี่ๆ วันนี้เป็นเกียรติมากกับข่าวร้อนก่อนเที่ยงของเรานะคะ แต่ละคนนี่โปรไฟล์แน่นปึกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนะก่อนอื่นต้องให้แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
อืม แนะนำตัวก่อนเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมจิ๋วนะครับจากกิจจินประยูนครับเซอร์ครับ
อืม ค่ะพี่จิ๋ว
สวัสดีครับ ชื่อจอร์จครับ
แย่งกันแนะนำตัว
ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
เช้าเกิน
อ่ะ ด้านนี้บ้างค่ะ
ครับผมโจ้ครับมือกลอง
ค่ะ
อือฮึ
เซอร์ครับ
นะคะเมื่อตะกี้นี้เห็นลีลาพี่โจตีกลองเราต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะพี่
อื
<laughs> มีการแบบว่าลีลานู่นนั่นนี่ด้วย
ม
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพวกเราสองคนเป็นแดนเซอร์นะคะ หลุดออกมาจาก
ค่ะ
นะฮะ
พูดเล่นนะคะอ่ะนะคะมาพูดถึงการทำงานเพลงกันบ้างนะคะ
ไม่ใช่
ต้องย้อนถามเลยอย่างที่บอกว่าโปรไฟล์แน่นปึกกันขนาดนี้ แต่ละคนเคยผ่านงานอะไรมาบ้างเห็นบอกว่าอยู่เบื้องหลังทั้งการทำงานเพลง ทั้งภาพยนตร์นู่นนั่นนี่แต่งเพลงกับหลาย ๆ คนด้วยนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ส่วนมากพวกเราทำงานเป็นทีมมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมกับโจ้ก็ทำงาน เกี่ยวกับเพลงโฆษณาแล้วก็เพลงประกอบ
อืม
ละครอะไรเงี้ยล่าสุดก็เพลงทหารกล้ากรุงศรีนะครับกำลังทำก็
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ส่วนช่องคงอุบไว้ก่อนมั้ง
เออ <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าทำให้หลายคนทั้งเรื่องของวงการค่ะ
<laughs> ประมาณนั้น หลายคนหลายรูปแบบนะครับทั้งละครทั้งโฆษณาอะไรเงี้ยเราทำศิลปินก็ทำ
เห็นบอกว่าศิลปินก็ทำให้หลายคนทั้งหนุ่มบีม
ครับ ครับ
พี่บีมของเราใช่ไหม
ล่าสุดก็เป็นครับคุณบีมสรัญยู
อือหือมีใครอีกคะ
ก็ เพลงประกอบภาพยนตร์ของพี่อ่ำด้วยนะครับไปช่วยเรื่องของดนตรี
พี่อ่ำ ค่ะ
นะครับ
อือหือ
แล้วก็ พี่บี
โอ้โห
นะครับเพลงเปลี่ยนอะไรเงี้ยยกตัวอย่างประมาณนั้น
เยอะเห็นไหมต้องเรียกได้ว่าโปรไฟล์ของเขาเนี่ยนะคะ ไม่ธรรมดาจริง ๆ เลยนะคะ เป็นไงบ้างพอเราเหมือนกับว่าทำงานให้คนอื่นแล้วนะคะ กับการคุ้นเคยในวงการพอมาทำงานเพลงเราเองเป็นยังไงบ้าง
ก็
อืม
สบายๆฮะ
ค่ะ
มันรู้สึกชินมากกว่า
อ่าฮะ
นะฮะชินแล้วก็ อยากจะพูดบ้างทีนี้อยากจะร้องบ้าง
อืม
คือทำ
เก็บกดเก็บกดมานานโอ้ยทำให้คนอื่นอยากมาลองบ้างแล้วนะคะพี่จิ๋ว
ใช่ หิ้วกระเป๋าให้คนอื่นนานแล้ว
อืม
นะฮะปกติก็จะเห็นกันอยู่
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะแล้วทำไมถึงได้มารวมตัวกันเป็นวงเซอร์ค่ะ
อือฮึ เนาะ
ทำไมก็
จุดก่อตั้งทำไมถึงตัดสินใจเนาะ
อืม
ช่วยกันคิดแล้วมันลงตัวได้แบบนี้ครับประมาณว่าชื่อเพลงคอนเซ็ปต์
ค่ะ อืม
ชื่อวงแล้วก็เพลงด้วยอยากจะคือเราเคยทำโปรเจกต์อะไรที่ยากๆเป็นเพลงที่
อ่า
เข้าถึงยากในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ร็อกก็เคยทำอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
คือลองทดสอบทดลองหลายๆแบบ ไปอยู่หลายค่ายก็เคยไปอยู่
ค่ะ
ซ่อนตัวเองในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงลุคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทาสีบ้างอะไรเงี้ย จริงๆนะฮะ
จริงเหรอจริงเหรอพี่จิ๋ว
จริงๆถ้ามีเวลาค้นรู้จักกันมากกว่านี้จะเรียกพวกเราแบบว่าดื้อพอสมควร
อือฮึ
ประมาณนั้นคือทดสอบทดลองกับวิธีหลายๆวิธีลองทำกัน
คือลองมาแล้วหลากหลายรูปแบบละแล้วก็สุดท้ายนี่คือมาลงตัวกับการแบบว่าทำวง
รูปแบบ
Xer ของเราขึ้นมานะคะเห็นบอกว่าชักชวนสมาชิกด้วยก็มีพี่โจ้มาด้วยใช่ไหมคะกับพี่โจ้นี่เป็นไงรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
ใช่ มีพี่โจครับ
ใช่ครับเล่นด้วยกันมา10
อือฮึ
กว่าปีแล้วครับ
อุ้ย10 กว่าปีแล้วเหรอพี่โอ้โหแสดงว่าอันนี้นี่แบบว่า <laughs> คุณเคยแบบเป็นเพื่อนกันมาเลยทำงานเพลงมาด้วยกันนะคะพอพี่จิ๋วเขามาชักชวนเป็นไงบ้างพี่โจ้
ใช่
ก็ไม่ถึงกับชักชวนนะแบบ
อืม
มัน ขี้เกียจหาคนมาเพิ่มแล้วแต่ก่อน
ค่ะ อือฮึ
วงใหญ่
ค่ะ
วง5 คน6 คน
อือฮึ
ทยอยแยกไปมั่งตายไปมั่งทำธุรกิจส่วน
ใจก็มี
อุ้ย
ตัวมั่ง
ใจ
ตกใจนะ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงฮะ
จริงเห
ไม่ใช่
อันนี้เรื่องจริง
รอ อือฮึ
ก็เลย ไม่หาใครละอยู่สองคนเรานี่แหละเนาะ
เออก็เลยหลักๆเหมือนตอนนี้เราก็มีสองคน
ใช่
ครับ
ค่ะ
แต่ก็มีน้องมาช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่น้องจอร์ด
ชักชวนน้องๆมาแจมมาช่วยกันนะคะกับการแบบว่าทำวง
ใช่ครับ
Xer ของเรานั่นเองอะต้องมาถามว่าพอเรามาทำงานเพลงกันแล้วเนี่ยแนวเพลงของวง Xer เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นแนวร็อก
แนวร็อก
จริงใจตรงไปตรงมา
ค่ะ
ไม่มีร็อกเสดิร์ดไม่มีร็อกป๊อปไม่มีพังร็อกไม่มี hardcore ไม่มี
<laughs> ค่ะ อืม
อะไรไม่มีทั้งสิ้นร็อกตรงตรงตรงไปตรงมาร็อก
อือฮึเป็นร็อกที่เรียกได้ว่าหลายคนชอบเพราะเป็นร็อกเพลงร็อกส่วนมากนี่ก็จะภาษาง่ายๆ
ใช่
ฟังเข้าใจตรงไปตรงมาชอบก็ชอบเกลียดก็เกลียดบอกกันแบบนี้เลยใช่ไหม
ไปตรงมา ใช่
อืม
คะอือฮึอ่ะแล้วเป็นไงบ้างกับซิงเกิลที่ออกมาเมื่อตะกี้นี้เราได้ดู
ครับผม
MV กันไปนิดนึงแล้วนะคะกับเพลงแอบพูดถึงเพลงนี้นิดนึง
เพลงนี้เป็นเพลง
ค่ะ
อกหักแบบสนุกนะครับ
อือฮึ
ส่วนมากเราจะได้ยินถ้าขึ้นชื่อว่าเพลงอกหักมันจะต้อง
ค่ะ
ช้าซึ้งซึ้งเศร้าเศร้าชวน
ต้องเศร้าๆปาดน้ำตาดราม่า
นอนเชือกมีไหมเอาเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
<laughs> ค่ะอือฮึ
เราก็เลยประมาณว่าอกหักแล้วเป็นไรอ่ะเราก็สนุกก็ได้นี่กับชีวิตยอมรับความจริงอกหักก็เดี๋ยวมันมีทางเลือกมันมีชีวิตใหม่ให้เราเสมอก็สนุกกับมันไปเลยก็
อืม อืม
ใช่ค่ะเมื่อกี้เห็นมีแดนเซอร์ด้วยค่ะ
ประมาณนั้นเลย
เออจริงๆตอนแรกเนี่ยถ้าฟังจากทำนองเนี่ยนะคะยังไม่ได้แบบว่ารู้เนื้อหรือแบบว่าฟังเพลงเพลินๆจะนึกว่าไ
<laughs>
ครับ
ม่ใช่เพลงอกหักเหมือนแบบว่าเป็นเพลงสนุกอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
เออ
คอนเซปต์เราคืออกหักแบบสนุกดีกว่า
ค่ะ
ให้มันสนุกกับชีวิตไป
คือเหมือนกับว่าอยากให้เพลงนี้แบบว่าเตือนใจหลายคนว่าโอ๊ยอกหักมันเรื่องธรรมดานะคะเออไม่ต้องไปซีเรียส
มันก็แค่นั้นอ่ะมันใช่
ใช้ชีวิตให้ชิลๆสนุกๆกันดีกว่าต้องมาพูดถึงการถ่ายทำ MV กันบ้างเป็นยังไงบ้างคะพี่วันนั้นไปถ่ายกันที่ไหนเอ่ย
อ๋อ
เล่าให้ฟัง
สตูก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ
ค่ะ
อยู่แถวๆย่าน
ค่ะ
วัดอะไรนะบึงทองหลางนี่แหละครับสนุกกันเลยทีเดียวแถวๆ
อืม โอ้ใกล้ๆนี่เองใกล้ๆออฟฟิศเราเลย
ใกล้ๆใกล้ๆแล้วสตูแถวๆนี้จะเยอะมาก
ค่ะ อือฮึ
ครับผมแล้วก็ น้องๆทุกคนก็ ทีมแดนเซอร์ก็ได้น้องแอร์มาช่วยนะแอร์แดนนะครับมาช่วยเรา
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานทุกคนแหละน่ารักนะฮะ
ค่ะ
เจ้าของสถานที่ก็ happy ดีช่วยเหลือเราเต็มที่เหมือนกัน
อืม
อือ
ครับผม
ค่ะ
ฮึ
แล้วเพลงนี้ปล่อยออกมานานหรือยังคะแล้ว
ค่ะ
feedback
ประมาณ เกือบ2 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
ครับผม
แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ดีฮะดีก็รู้สึกว่าเพื่อนๆที่ติดตามเราอยู่ก็
feedback
ค่ะ
มีส่งเสียงเข้ามาบ้างโทรเข้ามาอะไรอย่างนี้มา
เขาบอกเฮ้ยเป็นไงมาทำงานเพลงกันแล้วนู่นนี่
ใช่ใช่ครับ
อ่ะพอถามถึง feedback ไปแล้วต้องถามถึง feedback ของ MV บ้างหลายคนงงถามกันมาว่า
อ่าอยากรู้ทำไมต้องเป็นแดนเซอร์ลูกทุ่ง
เออทำไมพี่ถึงต้องมีแดนเซอร์เข้ามามันแปลกมากแล้วมันเป็นเพลงเศร้าด้วยแล้วมีแดนเซอร์สนุกสนุกแล้วเป็นแดนเซอร์ประยุกต์อีกอ่ะพี่เออถามแนวความคิดหน่อย
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกไปคือเราอยากทำอะไรที่มันภาพออกมาแล้วให้มันดูสนุกแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเนี่ยผมว่ามันเป็นรูปแบบที่สวยงามที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตเราแล้วมันจะกำลังจะเลือนหายไป
ค่ะ อืม อืม
ผมรู้สึกว่าเรื่องของวัฒนธรรมหลายๆอย่างมันมีการพัฒนา
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับคู่คนไทยมาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งมีแดนเซอร์มีหางเครื่อง
อืม แดนเซอร์แต่งชุดสวยๆ
ฮารุฮาราอลังการสวยงามอะไร
อ่า ค่ะ
ก็เลยอยากจะเอามาให้มันมีสีสันใน MV
อืม
นะครับให้ดูสดชื่นขึ้นมาหน่อยประมาณนั้น
อือฮึแหมแบบนี้ทำไมพี่ไม่บอกแต่แรกคะจ้างพวกเราไปเป็นแดนเซอร์ก็ได้
<laughs> จะดีเหรอ
แหม
พิธีกรข่าวร้อนนี่ยินดีเลยนะพี่นะ
คะพี่ป้า
แหม
ไปเต้นเป็นแดนเซอร์ให้นะสนุกจริงๆกับเพลงนี้นะคะอ่ะแล้วตอนนี้นะคะวางแผนซิงเกิลต่อไปกันหรือยังพี่คะเตรียมงานเพลงไปถึงไหนแล้ว
ใช่ค่ะ
เพลงต่อไปจะเป็นโปรเจกต์พิเศษ
ค่ะ อืม
นะครับที่เราทำกับ รุ่นใหญ่คนหนึ่ง
ค่ะ
คิดว่า น่าจะ ได้ชมเร็วๆนี้ได้ฟังเร็วๆนี้นะ
อือฮึ
อืม
ครับเพลงเจ้าของบทเพลงคอยทันไหม
อืม
พี่ป้ายฟังทันปะ
นับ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 คิดคิดคิด
ก็ไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ยหนูเกิดมาก็แบบยุคกามิกาเซ่แล้วอะค่ะ
อ่
ใช
พี่
าค่ะ
่
<laughs> พูดเล่นไม่ทันไม่ทัน
ก็เดี๋ยวเนี่ยเร็วๆนี้ฮะเดี๋ยวได้
เออ
ได้ค่ะ
ต้องมาเยี่ยมกันอีกทีหนึ่งแน่ๆเลยนะครับ
ได้เลยนะคะภายในปีนี้ไหม
ก็ไม่เกินเดือนหนึ่ง
ไม่เกินเดือนหนึ่งก็ประมาณปีนี้เนาะปลาย
อืม
ครับถ่ายทำ
ปีเป็น
MV อะไรเรียบร้อยเข้าห้องอัดเรียบร้อยครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นงานเพลงชิ้นพิเศษแล้วก็เป็นของขวัญปลายปีกันด้วยนะคะจะร่วมทำเพลงกับใครก็ต้องมารอติดตามกันอีกทีนึงอ่ะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะ
สุดท้าย ให้พี่ๆฝากผลงานเลยค่ะ
อืม
เต็มที่เลย
ครับผลงานก็ ฝากใน YouTube นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าแอบนะครับวงเซอร์ XER นะครับส่วนรหัสดาวน์โหลดนะครับก็ใครกำลังเสียใจ
อืม
อกหัก อย่าไปเศร้าเลยนะฮะเอาเพลงนี้ไปฟังดอกจัน1238328ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
นะคะตามนี้เลยนะคะ
ตามนี้เลยครับ
เอ๊ะ
ครับ
พี่โจไม่พูดเลยน้องไม่พูดเลย
จริงๆหน้าที่นี้ต้องเป็นพี่โจ้ครับแต่วันนี้พี่โจ้เครื่องกำลัง
อ๋อ แต่
ตอนแรกนึกว่าพี่โจจะพูดรหัสดาวน์โหลดนะเนี่ยนะไม่มีการแอบแซว
ใช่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 
ผม
อ่ะค่ะ
ก็เป็น
เมา
แฟนเพจของวงเซอร์แล้วฮะ
อ่านี่ค่ะ
แฟนเพจที่ไหนดีคะ
วงเขียนว่าวงเซย
วงเซอร์เลยนะคะ
X
ก็เจอเลยฮะ
X E R
XER
โอเค
XER
ครับ
อือฮึนะคะตามนี้เลยก็เข้าไปอัปเดตผลงานกันได้เนาะนะคะฝากกันไว้ด้วยนะคะกับซิงเกิลของวง
ครับผม
Xer วงดนตรีที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพแล้วก็ที่สำคัญผ่านประสบการณ์ในการทำงานมาอย่างดีนะคะให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจเพื่อพี่เขาด้วย วันนี้นะคะเป็นเกียรติมากๆมาเยือนข่าวร้อนของเราต้องขอขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าพี่ๆเขามีโชว์สดๆมาให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ